สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลวันนี้ทีเด็ดบอลวันนี้บอลเต็งวันนี้นะครับผมประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบ สิงหาคม สองห้าหกหก นะครับก็หยิบมาฝากบอลเต็งหนึ่งตัวอีกเช่นเดิมนะครับนะสำหรับคู่วันนี้ก็จะเป็นคู่ยูโรป้าลีกนะครับผมนะ UEFA Europa League นะครับระหว่างโอลิมเปียกอสนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของราซิ่งเกงนะครับผมนะก่อนที่จะเข้าไปวิเคราะห์บอลหนึ่งตัวนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ให้ด้วยนะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทีเด็ดโดนๆนะครับส่วนใครไม่ชอบก็กดข้ามกันไปได้เลยนะครับผม อ่ะก็ขอ สรุปผลเมื่อคืนกันก่อนนะครับผมนะก็สำหรับเมื่อคืนที่ผมให้ไปนะครับผมนะหนึ่งตัวหน้า YouTube ก็จะเป็นเบอร์ตันอัลเบียนนะครับกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมนะคู่นี้ผมให้เชียร์ไปที่เลสเตอร์ซิตี้นะครับผมนะในราคาครึ่งควบลูกนะครับจบเกมเลสเตอร์ซิตี้ก็ชนะไปที่สองต่อศูนย์ก็กินกันมานะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ กลุ่มเก่านะครับผมนะก็โดนกันไปนะครับผมนะวันนี้ก็มา เริ่มต้นที่กลุ่มใหม่นะครับผมนะมาสร้างกลุ่มใหม่นะครับผมนะใครอยากเข้ากลุ่มนะครับผมนะก็สามารถแอดไลน์มาหาผมได้ที่ ไลน์ แอดด้านล่างนะครับ แอด แปดศูนย์หก เอ พี ที เอ็กซ์ อี นะครับมีกิจกรรมแจกรางวัลกันทุกวันแน่นอนนะครับผมนะถึงจะสร้างกลุ่มใหม่ก็มีกิจกรรมแจกกันทุกวันนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผม สำหรับคู่วันนี้นะครับผมนะโอลิมปิกอสกับราซิ่งเกงนะครับผมนะเรราคาหลักเปิดมาที่โอลิมปิกอสนะครับผมนะต่อราซิ่งเกงอยู่ที่ราคาต่อปปหรือว่าเสมอควบครึ่งนะครับโอลิมปิกอสก็จะเป็นน้ำดำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ราซิ่งเกงก็เป็นน้ำดำเหมือนกันอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับก็เล่นเวลาตีสองนะสำหรับคู่นี้นะครับผม ส่วนเรทราคาสกอร์ต่ำสกอร์สูงนะครับผมนะเปิดมาที่สองลูกครึ่งนะครับผมนะน้ำก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ทั้งสองเรทสองราคาเลยทั้งสกอร์ต่ำและสกอร์สูงนะครับผมนะคู่นี้เปิดมาหน้าบอลก็ค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลกับเรทราคาสกอร์ต่ำสกอร์สูงนะครับราคาต่อเปิดมาต่อปอแล้วก็ราคาสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งก็ไม่แปลกกันสักเท่าไหร่นะครับ ส่วน win rate ของทั้งสองทีมนะครับผมนะ win rate ของโอลิมเปียกอสนะครับผมนะอยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนราซิ่งเกงอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการเสมออยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะถือว่าฟอร์มคู่นี้ก็เป็นโอลิมเปียกอสอยู่ลีกรีซก็เป็นทีมใหญ่นะครับผมนะราซิ่งเกงก็เบลเยียมเป็นทีมใหญ่เหมือนกันนะครับผมนะถือว่าค่อนข้างจะสูสีกันมากฟอร์มเจ็ดนัดหลังสุดของโอลิมเปียกอสนะครับก็ชนะสี่เสมอสองแพ้หนึ่งนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนราซิ่งเกงนะครับผมนะฟอร์มเจ็ดนัดหลังสุดก็ชนะสองเสมอสองแพ้สามอยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะแล้วก็มาเยือนด้วยนะครับราซิ่งเกงมาเยือนด้วยนะครับผมนะแล้วก็เดินทางมาไกลนะครับผมนะผมคิดว่า คู่นี้นะครับผมนะเจ้าบ้านน่าจะได้เปรียบนะครับน่าจะได้เปรียบนะครับเหรียญราคาก็เปิดมาไม่แพงนะครับเสมอก็เต็มที่นะครับนะก็หูขาด ส่วนฟอร์มที่เคยเจอกันมาหนึ่งครั้งนะครับผมนะปี สองพันสิบแปด นัดนั้นนะครับผมนะเป็นบอลกระชับมิตรนะครับก็ราซิ่งเกงก็กดโอลิมปิกอสไปที่ สี่ต่อศูนย์ เลยนะครับผมนะนัดนั้นก็ถือว่า ห่างมาแล้ว สี่ห้า ปีแล้วนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับผมนะวัดผลอะไรกันไม่ได้เลยสำหรับ โอลิมเปียกอสกับราซิ่งเกงนะครับผมนะคู่นี้เป็นบอลก่อนรอบแบ่งกลุ่มนะครับผมนะรอบคัดเลือกนะครับแล้วก็จะไปเป็นรอบแบ่งกลุ่มนะครับสำหรับบอลยูโรป้าลีกนะครับผมนะถ้ามีสิทธิ์นะครับถ้าใครชนะมีสิทธิ์ที่จะเข้ารอบแบ่งกลุ่มเลยนะสำหรับคู่โอลิมเปียกอสกับราซิ่งเกงนะครับดูจากเรทแล้วก็ฟอร์มราคาทุกอย่างแล้วนะครับผมนะคู่นี้ผม คิดว่าเจ้าบ้านน่าจะทำได้ดีกว่า ทีมเยือนอย่างราซิ่งเกงนะครับ ส่วนเรทราคานะครับผมที่ข่าวล่วงหน้า ข่าวล่วงหน้าก็เปิดมาที่ราคาต่อปอนะครับผมนะทั้งสองเรทสองราคาเลยนะครับสังเกตน้ำของราซิ่งเกงนะครับผมนะก็จะเป็นน้ำเท่าตัวนะครับ ศูนย์จุดเก้าสาม ทั้งสองเรทสองราคาเลยนะครับส่วนโอลิมเปียกอสนะครับจาก ศูนย์จุดแปดเก้า ไหลขึ้นมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับผมนะโอลิมเปียกอสก็ราคาไหลขึ้นนะครับผมส่วนสกอร์ต่ำสกอร์สูงเปิดมาที่สองลูกครึ่งนะครับผมนะน้ำสูง ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ไหลขึ้นไป ศูนย์จุด เก้าแปด นะครับน้ำต่ำ ศูนย์จุดแปดสาม ไหลขึ้นไปอีก ศูนย์จุดแปดแปด นะครับผมบอกเลยคู่นี้นะครับผมนะสกอร์ต่ำสกอร์สูงนะครับผมนะมีสิทธิ์ที่จะออกได้นะครับติดปลายนวมไว้เลยนะครับผมนะเนื่องจาก ทุกทีมต้องการที่จะเข้ากลุ่มนะครับทุกทีมต้องการที่จะเข้ากลุ่มนะครับผมผมมองว่ามีสิทธิ์นะครับผมนะที่ จะออกราคาสกอร์สูงนะครับสำหรับคู่โอลิมเปียกอสกับราซิ่งเกงนะครับส่วนราคาหนึ่งคูณสอง เปิดมานะครับผมนะอัตราการเสมอค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะราคาจ่ายของโอลิมเปียกอสนะครับ สองจุดหนึ่งสาม ไหลมาที่ สองจุดสองศูนย์ นะครับส่วนราซิ่งเกงนะครับ สองจุดแปดเก้า นะครับไหลมาที่ ศูนย์ สองจุดแปดแปด นะครับผมนะผมบอกเลยคู่นี้นะครับผมนะดูจากกันมาแล้วนะครับผมนะคู่นี้อาจจะเป็นบอลสามหน้า สามหน้าเพราะอะไรนะครับผมนะมันจะออกหน้าไหนก็ได้เป็นโอลิมเปียกอสก็ได้หรือว่าราซิ่งเกงก็ได้หรือว่าจะออกผลเสมอก็ได้แต่คู่นี้ผมมองว่านะครับผมนะเจ้าบ้านค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับเล่นในบ้านตัวเองด้วยนะครับผมนะเรียนราคาเปิดมาแบบนี้เต็มที่เสมอก็แค่หูขาดนะครับผมมองว่าเจ้าบ้านมีดีน่าจะเก็บชัยได้นะครับสำหรับหนึ่งเม็ดน่าจะไม่ยากเย็นอาจจะมีสูงเต็มเวลาเต็มเกมกันด้วยนะครับก็ขอสรุปกันเลยนะครับระหว่างโอลิมเปียกอสกับราซิ่งเกงวันนี้นะครับผมนะผมก็ขอจัดไปที่โอลิมเปียกอสนะครับผมนะในเหรียญราคาต่อปอแล้วก็สูงเต็มเวลาเต็มเกมอยู่ที่สองลูกกันไปเลยนะครับผมนะก็จะประมาณนี้สำหรับทีเด็ดในทุบกันวันละตัวนะครับใครอยากรับทีเด็ดเพิ่มเติมมากมายกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์มาหาผมได้ที่ ไลน์แอดด้านล่างนะครับผมนะแอดแปดศูนย์หก เอ พี ที เอ็กซ์ อี นะครับรับรองเข้ามาในกลุ่มได้มากกว่าเสียแน่นอนก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ